วัสดีครับ วันนี้ก็มา ส่งงาน ของน้าอดุลนะครับ
แม้จะร้องได้ดีร้องได้เก่งร้องได้ถูก
อันนี้นี่ก็ ตามที่น้าต้องการก็มี
มันเสียดายที่เราเป็นเด็กแล้วมันต้องแบก
โลโก้CH เสร็จแล้วก็มีอดุล
แล้วมันแบกหลายอย่างมากแบกคีย์
2021 นะครับ
แบกด้วยเนื้อเสียงเรายังเด็ก
ตัวราง ยาวเมตร 10 ตรงนี้นะครับ
ต้องสื่อมาในอารมณ์ของผู้ใหญ่
มาถึงนี่
และมันทำให้เป็นภาระของมาก
เมตร 10
มันมีความแบก
ช่วงชัก 70 จากหน้ากล่องไกล
เสียดายที่สองก็คือ
ยาวมาถึงปีกด้านล่างตรงนี้
น้ายังมีจุดอ่อนตรงนี้อยู่เวลาร้องเพลง
70 นะครับ ขาล็อกท่อแต่ง
ไม่ มันจะออกข้างเสมอ
หูกวินนะครับ
มันยังออกข้างเสมอ
หูกวินมีนี่ตัว
อันนี้ต้องไปซ้อมมาใหม่
อันนี้
เสียดายอันที่สาม
ก็ ของน้าก็จะมีนี่ครับ
คือภาพรวมลูก
ที่น้าสั่งไว้
อันนี้เป็นเกือบทุกเพลงคือรีบ
ลูก
อาจจะมีสาเหตุมาจากหนึ่งเอื้อนเยอะพอเอื้อนเยอะคำถัดไปต้อง
มากมายไก่กอง ยิงกัน ยิงทิ้งยิงกว้างเลยอย่างเงี้ย ลูก 5 มิลน้าสั่งไว้2โหล
รีบอันที่สองมาจากใจ คือเหมือนมีอาการใจร้อนทำให้ไปต่อทำได้แล้วไปต่อ
แล้วก็ไอ้ที่สั่ง2 โหลตั้งหากแล้วก็ของแถมตั้งหากนะครับ
อาการมันก็เลยดูรน
ไอ้ของที่แถมติดปืนไปมันต้องมี
จังหวะไม่ได้ผิดแต่วิธีการมันทำให้คนฟังรู้สึกว่ารีบไปไหน
อีกครึ่งโหล ก็กลายเป็น 2 โหลก็อีก6ลูก
อันนี้เสียดาย
ในนี้ก็จะมีหาไม่เจอเลยเดี๋ยว
ส่วนสุดท้ายจริงๆก็คือเสียดายว่าทำไมต้องมาเจอกับ
ไหนอ่ะ จะมี
นาทีนี้มันเก่ง
ลูก2 เงี้ยงอยู่ด้วยนี่เพราะมันเป็นปีกซูเปอร์จะมีเงี้ยงไปให้
จะออกใครเดี๋ยวสักครู่
นี่ครับ
โอ้โหวันนี้เดือดจริงๆฮะแล้วก็เป็น2เพลงที่ไพเราะมากๆเลยทีเดียว
2เงี้ยง ยาว 35 แล้วก็ของน้าอีกคนของ
ภาระไปที่กรรมการฮะที่ต้องตัดสินใจว่าใครจะเป็นแชมป์ในวันนี้ครับ
จำชื่อไม่ได้แล้วนั่นแหละ ก็สั่งไกก็ปีกไปเป็นไกสับล่างนะครับ แล้วของน้าอีกคนนึงก็เป็นชุดบน แบบนี้นะครับ นี่ ปีกซูเปอร์เหมือนกัน
2 คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์
แล้วก็ไกหนึ่งตัว
วันนี้แชมป์จะเป็นใครคะแนนแรกจากพี่แอนครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ดวลกันสุดมันนะวันนี้เรื่องน้ำหนักเรื่องรุ่นนั้นไม่เกี่ยวฮะ
โอเคนะครับแล้วก็ อันนี้ใส่
ใส่กันอย่างเต็มที่
ของน้าอดุลก็เหมือนปกตินะครับ
แชมป์วัย 10 ปีของเราสวนกลับอย่างหนักหน่วง
ใส่ลูก
แต่ไม่รู้จะพอที่จะทำให้เขาได้ไปต่อในฐานะ
มันจะไม่เข้าไปยาวหรือกุ๊กแก๊กก๊อกแก๊กข้างในนู่นอ่ะมันแต่ลูกมันอยู่ตรงนี้อันนี้ safe ไว้อยู่นะที่ใส่เมื่อกี้ เหนียวอันนี้ safe ไว้ เหนียวไม่ออกนะครับ
ดูไทยออกนำไปก่อนฮะ
ปลด
เอาแล้ว
ปั๊บออกนะครับ ใส่
มีชื่อของป๊อกแบงค์อีกชื่อเดียวเท่านั้น
เหนียวออก
เปลี่ยนมือทันทีครับ คะแนนต่อไปขอดูจากพิธีครับ
นะครับ แล้วถ้า safe ไว้เหนียวไม่ได้ยิงไม่ได้แต่ก็ใส่ลูกได้เหมือนเดิม
จบตรงนี้ด้วยการมีแชมป์ไป
นี่ครับเหนียวไม่ออกนะ ต้องปลด safe
หรือจะ ได้ลุ้นกันต่อไป
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองลูกยาว 50 สาย150
ที่พีเสด็จ
ปอนด์นะครับ
มอบคะแนน ให้แก่
โอเคนะครับ ครบ
ป๊อกแป๊กครับผมและไปจ้า
เดี๋ยวไปเจอกันตอน ทดสอบครับ อันนี้เป็นลูกยาว50นะครับ <laughs> ลูกก็ยาวเหลืออีกคืบมันก็จะถึงปีกแล้ว เวลาดึงนะก็ แล้วแต่นะครับอันนี้ผมก็ขึ้นไปให้ตึงพอสมควรแล้ว แต่ก็ ไปวัดตามกำลังอีกถ้าน่าจะเอานั่นก็ ตัดสั้นอีกแต่ถ้าสั้นเกินไปมากๆเดี๋ยวรางก็แอ่นมันจะรับไม่ได้มันจะมี limit ของมันเราก็ดึงเส้นในเข้ามาก่อน save ไปละ ยางของน้าเลยนะครับ ยางใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงกระ ตูดกระป๋องเบียร์ แม่ <coughs> ยิงกลางคืน <coughs> ยิงกลางคืนด้วย ไม่รู้จะโดนเปล่า <coughs> ไม่รู้จะโดนตรงไหนโอเคครับ <coughs> โอเคครับ ไหนอ่ะ หาสายไม่เจอแล้วมืดจัด ไม่เข้ากลางตูดครับ ไกลไป นี่ครับเข้ามุม กระป๋องแหกไปนี่ตูดมันแข็งครับมาโดยชะลอ ตรงนี้ก็ ลูก50ก็มายันอยู่ที่ เกี่ยว เชือกจากยางเนี่ยฮะ โอเคครับนะ ทะลุนี่ครับ แรงแน่ ประทับให้แน่นนะ ไปประทับเบาๆไปถีบหน้า โอเคครับ